สวัสดีค่ะ พบกับน้องบวยนะคะ จากช่อง Fordbouy ค่ะ ตอนนี้นะคะบวย standby อยู่ที่ Ford สาขาพระประแดงค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้บวยด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้ข้างๆบวยนะคะ Ford Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ คันนี้นะคะจะเป็น 4x2 นะคะเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 149,000 บาทค่ะ สีพิเศษ Sedona Orange นะคะ เพิ่มเงินอีก 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เพิ่มออปชันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ใกล้ๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนกระจังหน้าให้ค่ะ เป็นกระจังหน้า FORD ค่ะ โอ้โห คล้ายๆกับ Raptor เลยนะคะ สวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ สีดำด้านเท่ๆแบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะเลยนะคะ แล้วก็ signature นี่เลยค่ะโคมไฟนะคะ LED นะคะ อันนี้ไม่ใช่ Matrix Light นะคะ Matrix Light จะเป็นตัวท็อปนะคะ อันนี้จะเป็น LED ตัว C แบบนี้นะคะ ลักษณะแบบ F150 แบบอเมริกาแท้ๆเลยค่ะ แค่ลูกค้านะคะ มีตัวนี้นะคะก็เท่แล้วค่ะ ไม่ต้องใส่ครอบเลยนะคะ รุ่น Wildtrak นะคะที่เปลี่ยนจากสีโครเมียมนะคะสลับดำนะคะมาเป็นอะไหล่สีกาไฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องบ๊วยจะพามาดูด้านข้างตรงนี้นะคะ แน่นอนค่ะสำหรับรถลักษณะใหญ่ๆ แล้วออฟโรดแบบนี้นะคะ เราจะต้องใส่ ซุ้มล้อแบบหมุดค่ะ เพื่อให้ตัดกับสีรถนะคะ แล้วก็สีดำด้านของตัวคิ้วล้อนะคะ โอ้โห เท่แล้วก็ใหญ่มากๆ signature ที่เราจะเพิ่มความหล่อให้กับเจ้า Wildtrak นะคะรถ Next Gen Ranger นะคะ จะต้องเปลี่ยนนี่เลยค่ะแม็กนะคะ อันนี้นะคะเราแถมให้นะคะ ก็จะเป็นแม็กขนาด 20 ค่ะ แล้วก็ยางออฟโรดนะคะ ยางของเดิมนะคะ จะอยู่ที่ขอบ 18 ค่ะ จะให้เป็นยาง MT แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งจะเหมาะกับการใช้ถนนนะคะ ที่เหมาะกับการ ออกแนวออฟโรดนะคะลุยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างค่ะ ความใหม่ของ Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ ก็จะนี่เลยค่ะแก้มด้านข้างมาในลักษณะแบบโฉบเฉี่ยวนะคะ เท่ๆแบบนี้นะคะ สังเกตง่ายๆนะคะเทอร์โบเดี่ยวเทอร์โบคู่นะคะ จะมีเขียนอยู่ด้านข้าง ถ้าเป็นเทอร์โบคู่นะคะ จะเขียนเป็น bi-turbo นะคะ ราวหลังคานะคะ ที่เจาะไปกับตัวหลังคานะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนก็คือเบ้ารองมือจับนั่นเองค่ะ โอ้โหคำว่า Ranger นี่ เท่มากๆเลยนะคะ สีแดงเข้ากับสี Sedona Orange มากๆเลยค่ะ ที่เหยียบด้านข้างนะคะ บันไดขึ้นรถนะคะ ก็จะมีมาให้จากโรงงานแบบนี้นะคะ แข็งแรงทนทานไม่ต้องเปลี่ยนเลยค่ะ นี่นะคะข้อฝาถังเราก็มีมาให้นะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนเวลาเปิดนะคะ และแน่นอนค่ะสำหรับ Wildtrak นะคะ เราจะมี roll bar นะคะ เป็นแบบ สีกาไฟนะคะอะไหล่สีกาไฟนะคะสำหรับ Wildtrak ด้ามจับตรงนี้นะคะ เปลี่ยนนะคะมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟ stop อยู่ด้านหลังนะคะ เพื่อให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ โอ้โห โลโก้ใหญ่ ๆ นะคะ มีกล้องให้ด้วยนะคะ เพื่อ โชว์นะคะที่หน้าจอของเรา และด้านหลังตรงนี้นะคะ เราจะปั๊มนะคะคำว่า Ranger ซึ่งจะเหมือนกับ F150 ของอเมริกานะคะ ที่ออกแบบมาแบบนี้เราก็ออกแบบมาแบบนี้ให้ตรงสเปคคำว่า F150 เลยค่ะ แล้วขอเสริมนะคะ ในส่วนของตัวอักษรนะคะที่เราติดไว้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยคำว่า wildtrak นะคะ โหสีก็เท่มากนะคะ ตัดกับสีรถนะคะ Sedona Orange นะคะ ไฟท้ายนะคะเราจะเปลี่ยนเป็นไฟท้าย LED นะคะ โอ้โห เท่โฉบเฉี่ยวสมกับราคามาก ๆ เลยค่ะ เห็นชัดเจนนะคะ ดุดันไม่ต้องเปลี่ยนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามรอบรถกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Ranger wildtrak Next Gen ตัวนี้นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นแน่นอนค่ะ น้องบ๊วยจะต้องบอกก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นดอกเบี้ยนะคะ 1.99 หรือเลือกรับเป็นนี้เลยค่ะ ฟรีแม็กขนาด 20 นะคะ แถมให้กับลูกค้านะคะ ขอลูกค้านะคะ อย่าลืมนะคะกด Subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ๊วยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊วยขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวรอรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ
For another time.